เอ้า คุยธุระเสร็จแล้วเหรอ
เออ
อย่างนี้พวกเราก็นั่งได้แล้วดิ
อืม
เป๊ะ ที่ผมครับ
มองอะไรครับหน้าตาผมเหมือนพ่อคุณหรือครับ
เปล่า
อุ๊ย อย่าบอกนะว่าโกรธที่กูฟ้องเจมินเรื่องมึงกินน้องมด
กูจะโกรธมึงทำไมเพราะกูกับเจมินไม่ได้เป็นอะไรกัน
งั้นเราก็มาช่วยให้เจมินกับคุณแมนเนี่ยเขาสมหวังกันดีกว่า
จัดไปสิ
คุณมิ้นแน่ใจนะครับว่าคุณมิ้นไม่ได้กลับไปคบกับคุณยม เพราะว่า เขามองหน้าผมแบบห่วงคุณมิ้นยังไงก็ไม่รู้
อย่าไปสนใจมันเลยค่ะมันก็มองกวนไปอย่างนั้นเอง
โอเคครับ เออถ้างั้นผมถามหน่อยครับคุณมิ้น
ค่ะ
ระหว่างคุณยมกับ เพื่อนของคุณยมเนี่ยใครจีบสาวเก่งกว่ากัน
อ๋อ คนที่นั่งข้างๆเหรอคะ
ครับ
คนนี้ชื่อเป็นต่อค่ะ ถ้าถามว่าใครเก่งกว่า เป็นต่อเก่งกว่าเยอะค่ะ
ถ้าผมจะให้คุณเป็นต่อสอนผมจีบสาวจะได้ไหมครับ
อุ๊ย ได้สิคะไปค่ะเดี๋ยวมิ้นบอกให้ ต่อ
ฮะ
นี่พี่แมน
ฮะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แมนเขาอยากให้ต่อช่วยสอนจีบสาวอืม
เอาจริงดิ
อืม
ครับ
ได้ครับยินดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอาจารย์
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณแมนครับ อย่าเรียกผมว่าอาจารย์ครับผมผมยังไม่อยากเป็นกระแสครับช่วงนี้ไม่ค่อยอยากถ่ายภาพคู่ครับ
เดี๋ยวมิ้นไปนั่งรอให้จีบตรงนู้นนะคะ
ครับ
ตามสบายค่ะ
เชิญครับพี่แมนเชิญครับ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
มาทำไม ฉันมานั่งรอให้คุณแมนมาจีบอยู่
แกล้งยั่วให้ห่วงเหรอ
ทำไมจะต้องยั่วให้ห่วงด้วย เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะเพื่อน
โหนี่ คุณแมนยังโสดอยู่ครับ
ครับ ผมจีบสาวไม่ค่อยเก่งอะครับ
อ๋อ
เออถ้าสมมุติว่า ผมชอบใครเนี่ย ควรจะทำไงก่อนครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยคือสายตาของเราครับ สายตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับผมสื่อได้ทุกอย่าง มองเขาครับ มองจนเขารู้สึกตัวว่าเราเนี่ยชอบเขา สมมุติว่าไอ้วอกมึงเป็นผู้หญิงหน่อย ครับมองไอ้วอกครับ มองไว้นะฮะแล้วก็ส่งอารมณ์ไปทางสายตาของเรา แล้วถ้าผู้หญิงเขารับรู้ได้แล้วยิ้มให้เรา แปลว่าเขาชอบเราครับ แต่ว่า ถ้าเขานิ่งเฉย หันหนี แบบนี้ มันเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าไม่ควรไปต่อครับ
เอาแล้วถ้า ผมยังชอบผู้หญิงคนนั้นอยู่เหรอครับ ผมควรจะทำยังไง
มันก็ยากเลยนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยที่เขาหันหนีไปเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่ชอบหน้าตาของเรา แต่เขายังไม่ได้คุยกับเราไงครับ พอเขาได้คุยแล้วเนี่ย ทัศนคติของเขาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราต้องหาจังหวะ แล้วก็หาเรื่องเนียนๆเข้าไปคุยกับเขาครับ
จะมานั่งยิ้มสำคัญตัวผิดทำไมเนี่ยฮะ จะไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้สนใจอยู่แล้วตามสบายค่ะเพื่อน
งั้นวันเนี้ยเดี๋ยวกลับไปหาน้องมดดีกว่า
เชิญค่ะ
ไม่ห่วงแน่นะ
ไม่ห่วงอยู่แล้วค่ะไม่รู้จะห่วงทำไมเพราะว่ามีของอร่อยอร่อยรออยู่อุ้ยแล้วของอร่อยอ่ะมีหนวดมีเคราด้วยสงสัยจะจั๊กจี้น่าดู นึกออกแล้วให้ไอ้จวบเตรียมของบำรุงไว้ดีกว่าเพราะว่าคืนนี้ท่าทางจะยันหว่างเลยอ่ะ จวบ
ครับบอสหญิง
บอกพี่โชคนะให้เตรียมซีซ่าสลัด และไข่ต้มสี่ฟองด่วน
ครับบอสหญิง
ไข่เป็ดไข่ไก่กูไม่เอา จัดให้เขาไข่นกกระจอกเทศสี่ใบ มันใหญ่ดี
ก็ประมาณนี้แหละครับคุณแมงก็ลองทำตามที่ผมบอกนะครับ
ครับผมจะทำตามที่คุณเป็นต่อบอก
ครับผม
หูคงแว่วไปเองมั้งพี่น้องครับ
พี่อู๊ด
น้องทิพย์บอกว่า หูคนเราสามารถแว่วได้บ่อยๆครับพี่น้องครับ
พี่อู๊ด
แต่รู้สึกว่าหูกูจะแว่วถี่ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ
พี่อู๊ด
ชัดเจนแล้วพี่น้องครับ แบบนี้ไม่แว่วแล้วครับพี่น้องครับเรียกกูก็ไม่อยู่แล้วครับพี่น้องครับน้องพอใจครับน้องพอใจครับ น้องพอใจครับ น้องพอใจครับ
มีอะไรคะพี่อู๊ด
น้องพอใจผมหูแว่วครับพี่น้องครับ
หูแว่วแล้วมาเคาะห้องพอใจทำไม
ก็มันมันแว่วตั้งสี่ห้าครั้งนะพี่น้องครับ
มันแววยังไงเหรอคะพี่อู๊ด
เหมือนเสียงที่เขามาเรียกผมเลยครับพี่น้องครับ
ยังไงอะคะ
พี่อู๊ดเสียงมันเนี่ยเหมือนออกมาจากช่องฟิตเลยพี่น้องครับ
เสียงดังมาจากตู้เย็นเหรอ
ไม่ใช่ครับเสียงมันเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องครับ
โอ้ยตกลงกลัวจริงไหมคะเนี่ย
กลัวจริงสิครับพี่น้องครับ เออ น้องพอใจครับ ขอนอนด้วยคนนะครับ
อุ้ยอู๊ดไม่ได้ค่ะพี่อู๊ด นี่พี่อู๊ดไหนๆเขาก็เรียกพี่อู๊ดแล้วอะ พี่อู๊ดก็ลองถามเขาดูดีว่าเขาต้องการอะไร
โอ้ให้ถามเลยเหรอพี่น้องครับ
เผื่อเขาตอบมาเราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้หูแว่ว
โอ้ยเรียกสี่ห้าครั้งสักขนาดนี้ไม่ใช่หูแว่วแล้วแหละพี่น้องครับ
แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะทิพย์ยังเคยเลยค่ะหูแว่วสี่ครั้งห้าครั้งอะค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แว่วเขาแว่วครับพี่น้องครับ ไปนอนนะครับ
ค่ะกลับไปนอนไป นอน
กูดไนท์ครับพี่น้องครับ
พี่อู๊ด
แววตอนไหนไม่แวว แววตอนกูอยู่คนเดียวทุกทีเลยพี่น้องครับ หูแววไม่พอ มีแถมเคาะประตูให้ด้วย มาแบบ full option เลยพี่น้องครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่แล้วน้องพอใจ น้องพอใจครับ น้องพอใจ น้องพอใจ น้องพอใจครับ
หูแว่วอีกแล้วเหรอ
อุ้ยข่าวนี้ไม่ใช่แว่วแค่หูนะครับพี่น้องครับมีเสียงเคาะประตูด้วยพี่น้องครับ
แล้วพี่อุ๊ดก็ไปดูสิคะว่าใครมาเคาะประตู
ครับว้าย โอ้โหใครจะกล้านะพี่น้องครับ
ก็เผื่อใครอาจจะมีธุระมาเคาะประตูก็ได้นะคะพี่อุ๊ดไปดูก่อน
ถ้าเผื่อเขาไม่มีธุระกับเราล่ะพี่น้องครับ
พี่อุ๊ด
ครับ
ไหนบอกว่าเป็นผู้ชายปกป้องน้องได้ไง
ได้ครับ
มีใครไหม
ไม่มีครับพี่น้องครับ อีกโอ้ยกูตกใจหมดเลยมึงกลับมาทำไมเนี่ย
เหมยลี่มันไปทำธุระกับแม่มันเดี๋ยวมันกลับมารับฉันใหม่ อย่าบอกนะว่ากำลังกลัวผีอยู่พี่โอ๊ต
หัวใจกูเกือบวาย
พี่อู๊ดขา เห็นไหมคะว่าไม่มีอะไรแค่หูแว่วไปเองไปนอนเถอะค่ะ
ก็ยังไม่เป็นอย่างนั้นนะพี่น้องครับ
พี่อู๊ด
อีก๊อฟ เดินเข้าไปห้องน้ำเมื่อกี้นี้ใช่ไหมพี่น้องครับ แต่เสียงอีก๊อฟเรียกดังมาจากทางนู้นพี่น้องครับ
ไปลองใช้ดูเลยสิครับ จะได้รู้ว่าได้ผลหรือเปล่า
ได้ครับ
สู้ๆครับ
ครับผม
อ้าว เฮ้ย ลุกดิคุณแม่เขากลับมาแล้ว
คิดดีๆนะเพื่อน คิดผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อ
เพื่อนจะมาโกรธเพื่อนไม่ได้นะ เพราะเพื่อนเป็นคนบอกเพื่อนเองว่าเพื่อนกับเจ๊มิ้นเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
คนอย่างกูอะ ไม่เคยโกรธเพื่อนอยู่แล้ว
ไม่ต้องดื่มเพื่อเติมความกล้าขนาดนั้นก็ได้ค่ะ มิ้นท์น่ะจีบไม่ยากหรอก
คุณมิ้นครับ
คะ พูดได้เลยนะคะรู้สึกอะไรพูดออกมาให้หมดเลยค่ะ
คือผมไม่ได้จีบคุณมิ้นนะครับ
อ่ะ แล้ว ให้ต่อสอนไปจีบใครอะคะ
คนนู้นครับ
เจี๊ยกเปียก เขาไม่ได้จะจีบเจมินว่ะเขาจะจีบคนนู้น
ก็ ก็ไหนคุณแมนบอกว่าชอบมิ้นไงคะ
ใช่ครับ ผมชอบคุณมิ้น แต่คุณมิ้นไม่เคยสนใจผมเลยนะครับ ผมคิดว่าผมควรจะ หาคนอื่นได้แล้วครับ
คนนั้นเขาไม่ได้ชอบคุณแมนหรอกค่ะสาวอะถ้าเขาชอบเราเขาหันมามองเราแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คุณเป็นต่อสอนผมมาหมดละ ขอโทษนะครับ เอ่อไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนครับ
ทางโน้นค่ะ
ขอบคุณครับ
มึงสอนดีว่ะ ชอบ
ต่อ ไปสอนให้คุณแม่เขาไปจีบคนอื่นทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่เจ๊เปล่านะก็ผมก็นึกว่าเขาจะไปจีบเจ๊อะ
เฮ้ยไอ้วอก คนที่ส่องกระจกแล้วบอกกับตัวเองว่าสวยคนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ผู้หญิงที่มีความมั่นใจไง
หลงตัวเอง
เดี๋ยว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 มึงโดน
ขอโทษนะครับ ถ้าผมจะเลี้ยงขึ้นดื่มเป็นการตอบแทนที่บอกทางไปห้องน้ำให้ผมเนี่ย จะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเชิญที่โต๊ะผมเลยครับ
ต่อ
โอ้ย
ไม่รู้อะ ทำยังไงก็ได้ให้คุณแมนกลับมาจีบเจ๊เหมือนเดิม
พี่ต่อ
ฮะ
มึงสวยแวว
อืมกูก็ว่างั้นแหละ